เฮ้ยพี่ดี มาดูสินี่มันไข่อะไรอ่ะพี่ดี
นี่มันไข่ไดโนเสาร์เลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นไดโนเสาร์
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงโอ้ยนี่อีกฟองหนึ่งเหรอ
แค่ นี่เป็นไข่ไดโนเสาร์ที่น้องนายเก็บมาได้ใช่ไหมครับ ว้าวเป็นตัวแบบนี้เลย
ย่า
โอ้ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังต่อสู้กันเลยนะครับไทรเซราทอปกับทีเล็ก
ย่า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  หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยเด็กๆไปปั่นจักรยานกันดีกว่า ไปเลย ไปเลยเอาวาง มาเลย มาเลยโอ้ ไปปั่นจักรยานกัน
เย้
โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเลยเด็กพี่ดีเราไปเล่นไดโนเสาร์ดีกว่าพี่ดี
ไปเล่นไดโนเสาร์ทีเล็ก
ไป ไปเล่นไดโนเสาร์ดีกว่า
ไปเล่นไดโนเสาร์
ไปเล่นกันเลย โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลย
ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลย
ไปเล่นกันดีกว่าไปขี่ไดโนเสาร์กันดีกว่าไปเลย
ว้าว เดินครับ
เด็กๆเด็กๆมาดูอะไรนี่เร็ว
อะไรป๊าป๊า
นี่ไงพี่ดีพี่ดีมาดูสิ
ไข่ไดโนเสาร์สีเหลือง
เฮ้ย มาดูสิ นี่มันไข่อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ดี มาดูสินี่มันไข่อะไรอ่ะพี่ดี
นี่มันไข่ไดโนเสาร์เลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นไดโนเสาร์
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงโอ้ยนี่อีกฟองหนึ่งเหรอ
แป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะเป็นไปได้ยังไงลูกไดโนเสาร์น่ะมันสูญพันธุ์ไปตั้งหลายร้อยล้านปีแล้วนะหรือว่ามันจะเป็นไข่ไดโนเสาร์จริงๆ
เดี๋ยวเราเอาไปฟังที่บ้านดูไหม
เออดีเหมือนกันนะ
ปะ
ลองดูดีกว่าเนาะ
ปะ
โอ้ แต่มันอยู่กับไดโนเสาร์เนาะมันน่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์เลยเนาะ
เดี๋ยวตอนมันฟักให้มันเอามาให้แม่
นี่ตอนนี้เราก็ไปเอาไข่มาแล้วนะน้องๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่า
นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เฮ้ยเราต้องแกะดูนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นลูกไดโนเสาร์ออกมาแล้วเราจะทำยังไง
วิ่งหนี
เฮ้ยมันกัดเราล่ะ ถ้ามันวิ่งไล่
ก็วิ่งคูณ10 สิ
แล้วมันจะกัดเราฮ่าอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
ก็วิ่งคูณ10สิ
อ่ะแกะเลยแกะเลย
ตอนนี้เราก็ได้ไดโนเสาร์ออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมามี
เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันดูไหม
เราทำไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาประกอบให้มันคืนชีพมีชีวิตขึ้นมา
อ๋อให้มันเป็นไดโนเสาร์นะเอาลุยกันเลยนะคะ นี่เป็นไข่ไดโนเสาร์ที่น้องนายเก็บมาได้ใช่ไหมครับว้าวเป็นตัวแบบนี้เลยอันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ยไทรเจอราทอปส์ใช่ไหมใช่ไหมลูก โอ้
ทีเล็กอยู่นี่
เฮ้ยนี่ของพี่ดีเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราประกอบตัวก่อน
เหมือนตัวนี้เลยเหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้
ว้าวพี่ดีของพี่ดีเป็นตัวอะไรคะเนี่ย
ทีเล็ก
เพราะว่าขาหน้าเขาจะ สั้นๆนะพี่ดีประกอบเองเลยนะเก่งมากเล
หันก่อนลูก นี่อ่ะ
เหมือนตัวนี้เลย
ย
หัน
ว้าวนี่ของคุณเขาเสร็จแล้วนะครับ
อันนี้ก็ชมทีนี้อันนี้ไม่ตาย
เป็นไทรเจอราทอปส์นะ
ยังไม่ตาย
ใช่ไหม ว้าว
ขนขาหน้ากันเหมือนแย่ดิเหมือนไดโนเสาร์เป็นแย่ดิ เย่ ใช่ไหม แต่ เขาเสียงมากกว่า ดู
หมุนมาทางนี้ทางนี้
มันขยับหัวได้ด้วย
ทางนี้
โอ้ใช่มันเหมือนจริงมาก
ไม่ใช่ทางนี้
ขามันก็ขยับได้
เลย หางก็ขยับได้ด้วยโอ้โห
ทางนี้
ได้ ย่า
โอ้ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังต่อสู้กันเลยนะครับ
ย่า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 
ไทรเจอราทอปส์กับทีเร็กซ์โอ้โหว้าวไดโนเสาร์เราได้มาแล้วแล้วยังไงต่อป๊าป๊าเราต้องเอาไปคืนแม่มันหรือเปล่า
เฮ้ย มันต้องตามหาแม่มันอยู่แน่เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
หนูเห็นแม่มันอยู่ตรงที่ศูนย์วิทย์
งั้นตอนเย็นนี้เราเอาไปคืนดีกว่าดีไหม
ใช่ ใช
เนาะเอาไปปล่อยดีกว่าเนาะโอ้เจ้าไดโนเสาร์น้อย
่ สงสารเนาะอ๋อเดี๋ยวเราจะเอาไดโนเสาร์ไปปล่อยเนาะไปปล่อยหาแม่มันนะเอ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
ปี
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไดโนเสาร์เนี่ยนะไปคืนแม่เขานะเขาจะได้อยู่กับแม่เขา เนาะเอาไปคืนแม่เขาดีกว่าไปะน้องนายเอาไปคืนแม่เขาก่อนลูก แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ว่า ตัวไหนเป็นลูกของตัวไหนอ่ะ
หนูเดาออกค่ะ
เดายังไงอะครับ
ตัวนี้มันคือทีเล็กตัวนั้นมันคือทีเล็กค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นทีเล็ก
ค่ะ
อ๋องั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นลูกของตัวนั้นสิเอ้ยตัวนี้มันสีส้มๆเหมือนตัวนั้นเลยอ่ะป๊าป๊าว่าตัวนี้ต้องเป็นลูกตัวนั้นแน่เลย
ค่ะ
งั้นเรารีบเอาไปคืนดีกว่าเนาะ
โอเค
ไป
เย้ โอเค บ๊ายบายน้องการ์ตูน เราก็อยากไปเล่น
ไปพวกเรา ตอนนี้ไดโนเสาร์ตัวลูกก็อยู่กับพวกตัวแม่มันแล้วเขาจะได้อยู่เป็นครอบครัวเหมือนกับเราไงดีไหม
ดีเยี่ยม
ไปงั้นเรากลับกันเถอะเนาะไปส่งไดโนเสาร์เสร็จแล้วไปบ๊ายบายไป
บ๊ายบายน้องการ์ตู น ไม่ต้องกลับจริงนะ
ไป
ปลอม ใช่ไหม